ความจริงแล้วผมไม่ค่อยอยากจะทำเนื้อหาตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะมันดูมากกว่าคำว่ากาวเข้าไปแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อทุกคนเสนอมาแล้ว แล้วทุกคนอยากดูนะฮะ ผมก็จัดให้ได้ครับ และหัวข้อคลิปวันนี้ก็มีชื่อว่าถ้าพลายภูผาชนะพลายงวงแดง จุดเปลี่ยนแห่งศึกยุทธหัตถีจะเป็นอย่างไร เราลองจินตนาการว่าในศึกสำคัญของอยุธยาพลายภูผาช้างทรงฝีมือแห่งอยุธยากลับมาทันการศึกและสามารถเอาชนะพลายงวงแดงช้างศึกของหงสาวดีได้ศึกยุทธหัตถีนั้นกลายเป็นภาพที่ไม่มีวันลืมครับพลายภูผาแม้อ่อนแรงจากการถูกจ้องจำมานานแต่ด้วยแรงใจและประสบการณ์จากอดีตช้างทรงเขาสามารถโต้กลับพลายงวงแดงที่แม้จะดุดันแต่ยังไร้ชั้นเชิงเสียงงาช้างกระทบกันดังกึกก้องก่อนที่พลายภูผาจะหาจังหวะโต้กลับและใช้งาทิ่มเข้าที่ชายโครงของงวงแดงพลายงวงแดงล้มลงต่อหน้าทัพหงสาวดีกองทัพถึงขั้นถอยทัพกลับไปและถ้าภูผาชนะเราก็มี5ข้อหลักด้วยกัน ข้อที่1ศึกจบเร็วอยุธยาไม่จำเป็นต้องเสียไพร่พลและช้างศึกจำนวนมากเหมือนในเส้นเรื่องเดิมเพราะศึกถูกตัดสินโดยการประลองช้างต่อช้างหงสาวดีนั้นถอยทัพกลับไปเร็วขึ้นประชาชนไม่ต้องเผชิญกับสงครามยืดเยื้อ 2. พลายภูผากลับมาเป็นฮีโร่ของชาติพลายภูผาได้รับการยกย่องกลับคืนสู่ตำแหน่งช้างทรงอย่างเป็นทางการเขากลายเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตทั้งในใจของแม่ทัพกษัตริย์และโดยเฉพาะลูกชายของเขาคือก้านกล้วย 3. ก้านกล้วยไม่ต้องเร่งเติบโต ในเส้นเรื่องเดิมนั้นก้านกล้วยต้องโตเป็นผู้ใหญ่เร็วเพราะต้องเข้ารบแทนพ่อแต่ในเส้นทางใหม่นี้เขายังมีโอกาสได้ฝึกฝนอยู่ใต้ร่มเงาของพ่อเรียนรู้จากคนที่เขาเคารพที่สุดและค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง 4. หงสาวดีต้องเปลี่ยนกลยุทธ์การสูญเสียพลายงแดงที่เป็นช้างศึกตัวท็อปทำให้หงสาวดีต้องระมัดระวังมากขึ้นไม่สามารถใช้กำลังบดขยี้อยุธยาได้ง่ายอีกต่อไปนี่อาจเปลี่ยนยุทธศาสตร์ระยะยาวของทั้งสองอาณาจักร 5. ภาพจำของผู้ชมเปลี่ยนจากเดิมที่ภาพของพลายภูผาคือความเสียสละชัยชนะของเขาในเส้นเรื่องใหม่นี้เปลี่ยนให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการคืนความยุติธรรมเป็นพ่อที่กลับมาอย่างสง่างามไม่ใช่แค่ตำนานที่ก้านกล้วยต้องสืบทอดแต่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจและขอแถมเกร็ดเล็กน้อยอีก2ข้อนะครับ 1. ถ้าภูผารอดชีวิตและได้รับการยกย่อง ภูผาชนะพลายงวงแดงเขาจะกลายเป็นช้างศึกที่แข็งแกร่งที่สุดของอยุธยาได้รับการยกย่องเป็นช้างเอกประจำกองทัพและจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความภักดีต่อชาติ 2. ก้านกล้วยจะได้เติบโตขึ้นพร้อมกับพ่อไม่ต้องเติบโตตามลำพังในป่าทำให้เขาอาจจะไม่ต้องเจอกับความทุกข์หรือความเหงาที่ผลักดันให้เขาแข็งแกร่งแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะไม่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวเท่าเดิม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ หากชื่นชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับขับขี่ปลอดภัยเล่นน้ำกันให้สนุกสนานนะครับ แล้วเจอกันใหม่หลังสงกรานต์นะครับ สวัสดีครับ